ทีนี่เมื่อพูดถึงเรื่องความว่างบางคนอาจจะเข้าใจผิดเช่นเดียวกับคำว่าบุญเพราะคำว่าว่างนี่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐเขามีในขั้งพุทธการนั่นก็มีคนสอนเรื่องความว่างที่ไม่ใช่พูดพระพุทธเจ้าพวกนั้งสอนเป็นมิจฉาทิฐิคือไม่มีอะไรที่จะต้องนึก้ังคิดอะไรเป็นการว่างอย่างอันาพานเป็นการว่างอย่างมิจฉาทิฐิ กานที่มีแห่ความว่างชนิตนั้นไม่ใช่เป็นความว่างเป็นเพียงความวุ่นที่มันเค่งงวดปวดขันจนถึงกับไม่ตัวตายหรือถึงกับไม่คิดอะไรไม่เห็นแก่อะไรไปเสียอย่างนั้นนี่เป็นความว่างอย่างอันพานเป็นความว่างอย่างมิจฉาร์ทิฏ ส่วนคาว่าสุญญตาหรือความว่างตามแบบของพระพุทธเจ้านั้นมันมีอะไรอยู่ทุกอย่างแต่มาให้ไปถือสิ่งเหล่านั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นตัวตนหรือของตนกฎเกณฑ์ต่างๆก็ยังมีอยู่เช่นว่าถ้าไปทําอย่างนี้เข้าผลมันจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้จะไปทําอย่างนี้เข้าผลมันก็จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้เป็นไปทําอย่างที่เรียกว่าบาปเข้าผลก็จะเป็นความทุกข์ไปทําอย่างที่เรียกว่าบุญเข้าผลก็จะเป็นความสุข แต่ว่าทั้งความทุกข์และความสุขนั่นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่นหรือสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของของเราอย่างนี้เรียกว่าความว่างตามแบบของพระพุทธเจ้าเรื่องความว่างก็ดีเรื่องจิตว่างก็ดีมีอยู่เป็นสองความหมายอย่างนี้คืออย่างอันธพาลอย่างหนึ่งอย่างสมาทิฐิอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนกับฤทธิ์หรือเดชนี่ฤทธิ์อย่างอันธพาลก็มี หมือนกับพวกยักษพวกมารมีฤทธิ์ไว้ทำลายล่างคลานฆ่าฟันกันนี่ก็เป็นฤทธิ์อย่างอันธพาลฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งเป็นของที่พระพุทธเจ้ากระทำใช้ทำปาฏิหาริย์โปรดสัตว์ให้เลื่อมสในพระพุทธศาสนาหนี่ฤทธิ์อย่างนี้ไม่เป็นอันตรายอะไรเป็นสิ่งที่พอจะใช้ใเป็นประโยชน์ได้ฤทธิ์จากอันธพาลน,นั่นก็มีประโยชน์ต่อพวกอันธพาล ฤอย่างบริสุทธิ์ก็มีประโยชน์แก่พระอริยเจ้าหรือแก่การที่จะช่วยเหลือคนทั้งหลายให้พอได้รับประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการฤ์ต้องการจะมีฤตจะมากไปโดยฤตก็ต้องเลือกให้ถูกฤ์ชนิดที่เป็นประโยชน์เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านชายทําปาฏิหารสอนคนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ อย่าไปหลงเอาฤทธิ์อย่างยากอย่างมานเอาไว้ฆ่าฟันกันไว้ล่างสามกันอย่างนั้นเลยเรื่องจิตว่างนี่ก็เหมือนกันเรื่องความว่างนี่ก็เหมือนกันความว่างอย่างอันธพาลนั้นมีไว้สําหรับเอาเปรียบผู้อื่นโดยประการทางปวงเช่นไม่ทําอะไรก็เป็นการเอาเปรียบผู้อื่นหรือไปเอาเปรียบผู้อื่นเข้าก็ไม่เห็นว่าเป็นบาปอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น ลัทธิความว่างของพวกอันพาลเหมาะสำหรับพวกโจรหรือพวกฝ่ายค้านที่จะเอาแต่ตามความคิดเห็นของตัวเพื่อย่ำยีความคิดเห็นของบุคคลอื่นเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องความว่างหรือจิตว่างของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือให้เป็นอยู่ทุกลมหายใจด้วยความไม่ยึดสำคัญมั่นหมายสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาได้แล้วจึงมีชีวิตอยู่สำหรับประกอบการงานในสิ่งที่ควรกระทำตามที่ควรกระทำเท่าที่ควรกระทำไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นอย่างนี้เรียวกว่าเป็นลัทธิความว่างหรือจิตว่างตามแบบของพระพุทธเจ้าแตกต่างกันอยู่เป็นสองอย่างอย่างนี้ความว่างหรือจิตว่างอย่างอันธพาลน,นั้นย่อมดึงไปให้ทำบาป ความว่างหรือจิตว่างอย่างแบบของพระอริยเจ้าเนี่ยนั้นย่อมดึงมาสําหรับให้ทําบุญชั้นสูงสุดคือบุญเหมือนน้ําสะอาดที่จะทาระชะล้างเสียซึ่งเหยื่อในโลกแล้วเพ่งหวังแต่สันติไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนอะไรหมดจึงทําให้โลกนี้แห่เป็นโลกที่อยู่กันด้วยความสงบสุขในเมื่อยึดมั่นในหลักของพระพุทธเจา้า คือความว่างชนิตที่พระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนเป็นไปอย่างถูกต้องไม่มีความยึดมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือของตนแม้เราจะพูดว่ายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงค์นี้ก็ไม่ใช่ความยึดมัน่นเพราะความยึดมั่นนั้นเป็นอุปาทานมีมูลมาจากอาวิชชาถ้าเรายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงค์นั้นเราหมายความว่ายึดมั่นโดยสติปัญญา ไม่ได้ยึดมั่นเป็นความโง่หรืออวิชชาเพราะฉะนั้นจึงไม่เหมือนกันแต่ภาษาไทยนี่บางทีจะพูดกันมาเสร็จแล้วเป็นความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกันฟังดูก็คล้ายกันแต่เราก็รู้เถยดว่ามันไม่เหมือนกันความยึดมั่นถือมั่นที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ละนั่นเป็นความยึดมั่นถือมั่นของจิตใจที่มีมูลมาจากอาวิชชาคือความโง,ง่ความหลง แต่ถ้าเรามีความตั้งใจหรือสำคัญมั่นหมายหรือยึดมั่นถือมั่นก็ตามในสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยสติปัญญาแล้วนั่นไม่ใช่ความยึดมั่นถือมั่นเป็นเพียงความต้องการที่ถูกต้องที่ประกอบอยู่ด้วยสติปัญญาหรือว่าเป็นความภาคเพียรบากบันพยา,ยามที่ถูกต้องด้วยสติปัญญาอย่างนี้ไม่เรียกว่าอุปาทานไม่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ยกวอาปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่นนั้นต้องมีมูลมาจากอาวิชชาความโง่เขลาเสมอไปส่วนความต้องการเช่นต้องการยึดประพุทธประรมประสง์เป็นเสนะหรือยึดมั่นหลักธรรมข้อนี้เป็นเสนะอย่างนี้ไม่ใช่อุปาทานเพราะไม่ได้มาจากอาวิชชาแต่มาจากวิชชาซึ่งตรงกันข้ามคือมาจากปัญญา ดังนั้นจึงกล่าวเส้หมายว่าถ้าเราจะมีความยึดมั่นถือมั่นสิน่งใดที่จะเป็นที่พึ่งได้ก็ต้องทําไปด้วยสติปัญญาอยาทําไปด้วยอวิชชาแล้วก็พึงรู้เถิดว่านั่นเขาไม่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นแต่ภาษาของเราพูดผิดกันไปเองเรียกว่าเป็นความยึดมั่นถือมั่น